สวัสดีค่ะ สวัสดีปูเป้ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะคะ
โอ้โห ก็ต้องมาคุยในเรื่องที่ในฐานะพี่เกดเป็นลูกสาวคนใต้ พี่เกดคือสุราษฎร์ธานีใช่ไหมคะแต่ยังไงซะคนใต้นะตอนนี้อาจจะเจอปลาเน่าหลายตัว
อืม ถูกต้องค่ะ
แล้วทำให้ภูมิภาคอื่นๆเขามามองว่าเฮ้ย ตอนภาคอื่นเขาท่วมเนี่ยไม่เห็นมีเหตุการณ์แบบนี้เลยนั่นก็คือการที่ไปหยิบขโมยหรือแม้แต่เป็นการไล่ยิงอาสาหรืออะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันเป็นภาพลักษณ์ที่จริงๆคนใต้ทุกคนไม่ได้เป็นแบบนี้พี่เกดบอกให้ทุกคนได้ทราบกันสักนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ คือก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นแบบนี้จริงๆค่ะ แต่ถามว่าด้วยความที่เราเป็นคนใต้เนี่ย ความเลือดร้อน อารมณ์ร้อนของขึ้นง่ายเนี่ยมีไหม
อืม
พี่เกดก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมสังคมชาติพันธุ์หรืออะไรนะคะ แต่ว่าเราก็รู้ว่าค่อนข้างเอาเรื่อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการยิงปืนเนี่ยตอนแรกเนี่ยพี่เกดพอตอนด้วยความที่เราเป็นคนใต้
อืม
เอ๊ะถ้าสาเหตุเนี่ยที่เราจะคว้าปืนขึ้นมายิงมันเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
เราก็อาจจะมองว่าเฮ้ยหรือเป็นเราเคยเจอโจรมา บุกชิงเขาเรียกอะไรนะปล้นบ้านเราหรือว่ามาแอบขโมยของ
อ่า
เราก็เลยยิงขู่ยิงป้องกันก็เป็นไปได้แล้วคราวนี้พอใครเข้ามาปุ๊บขู่หมดเลย
ค่ะ อืม
หรือมันอาจจะเป็นในกรณีที่หลังๆที่ข่าวมันออกมาเอ๊ะมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นในทิศทางนี้แล้วอะเป้
ค่ะ
มันมีความเกรี้ยวกราดนะคะแล้วก็มีความนักเลงพอสมควรแต่ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่คนใต้ทุกคนที่จะเป็นอย่างนี้แต่พี่เกดเชื่อว่าคนทุกคนน่ะเขารักที่จะปกป้องตัวเองอะเป้
อืม ค่ะ อืม
เขาปกป้องตัวเองแล้วก็เขาต้องการป้องกันตัวเองน้อยมากที่จะเป็นอะไรที่มีปืนอันนึงแล้วอยากจะแบบว่าประกาศศักดาว่าเอ้ยฉันเจ๋งนะอะไรเงี้ยเปี้ยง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 อย่าเข้ามานะจะเข้าพื้นที่นี้ต้องจ่ายฉันมาก่อนมันน้อยมากอะแต่ว่าเวลาพวกเราอะค่ะพี่เกดเชื่อว่าไม่ว่าจะคนภาคไหนก็แล้วแต่ทุกคนเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ในการปกป้องตัวเองแต่ว่าการแสดงออกที่มันเกรี้ยวกราดอันเนี้ยพี่เกดก็ว่ามันอาจจะทำให้คนเนี่ยมีภาพจำแล้วก็ติดภาพรู้สึกว่าโอ๊ย
ค่ะ
เลือดร้อนจังเลยนักเลงจังเลยแล้วก็เหมือนตอนอาสาไปช่วยที่พี่เกดเห็นข่าวเนาะ
อืม
ออกไปเลยมาสร้างภาพโน่นนี่นั่นเราก็แบบว่า เข้าใจอารมณ์ของคนโมโหเราจะเกิดคำถามว่าทำไมคนภาคอื่นโมโหไม่มีคำพูดนี้หลุดออกมา
อ่า ค่ะ
คนภาคใต้ทำไมโมโหแล้วมันมีแบบนี้หลุดออกมา
ค่ะ
อันเนี้ยพี่เกดเองก็ไม่ได้ไปเจอกับเหตุการณ์ตรงนั้นแต่ก็พยายามที่จะเข้าใจนะคะว่าเวลามันเจอเรื่องบีบอะเป้
ค่ะ อืม
บางครั้งเนี่ยมันเครียดมันกดดันแล้วมันมีภาพจำที่ว่าอาสาสมัครเข้ามาทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยความช่วยเหลือก็ไม่มาคนเราเวลามันต้องการความช่วยเหลือเนี่ยมันก็อยากจะแบบ มาช่วยฉันสิขับเรือผ่านบ้านฉันทำไมโดยที่ไม่รู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงคือเราอยากได้ในส่วนของเราโดยลืมมองไปว่าคนที่กำลังจะมาให้เนี่ยเขาติดอยู่ภายใต้เงื่อนไขอะไร
อืม ค่ะ
ดังนั้นแล้วในเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานพี่เกดก็เชื่อว่าไม่ใช่แค่เฉพาะคนภาคใต้เราไม่รู้หรอกว่า
ค่ะ
react ของแต่ละคนเป็นยังไงแต่นั่นคือการสะท้อนการเลี้ยงดูการเติบโตมาและชุด mindset ของเขา
ค่ะ
เหมือนอย่างในเรื่องนี้ที่ขโมยของอะเป้
ค่ะ
ในสิ่งนี้มันไม่ได้สะท้อนว่าใครดีใครเลวหรือใครเป็นยังไงนะคะแต่มันสะท้อนว่าในตัวตนที่แท้จริงของเขาที่มันอยู่ข้างในอ่ะมันเป็นยังไงในยามไม่เกิดเรื่องมันก็ไม่มีอะไรแต่พอเกิดเรื่องแล้วปุ๊บตัวตนที่แท้จริงมันจะออกมาเลย
อืม อืม
บางคนเนี่ยเลือกหยิบหาของหรือรอของกินที่คนเขาจะอนุญาตและให้
ค่ะ
บางคนถ้าแบบว่าเห็นมาม่าลอยน้ำมาหรือ
อืม
อะไร
เบียร์ลอยมาเออ
ก็ถ้าสมมติว่าเราเติบโตมาอย่างไรหรือจิตใต้สำนึกด้านมืดเราเป็นอย่างไรเราจะรู้เลยว่าเบียร์มันใช่สิ่งจำเป็นไหม
อืม ค่ะ
เราก็จะแบบกลั่นกรองได้ออกเราจะวิเคราะห์และแยกแยะได้ว่าอันนี้มันไม่จำเป็นและมันไม่ใช่ของของเรา
อืม
นะคะมันต่อให้มันลอยมาติดหน้าบ้านสุดท้ายมันไม่ใช่ของของเราอะค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติตัดภาพกลับมาสมมติพี่เกดเป็นผู้ประสบอุทกภัยพี่เกดเห็นพวกนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่เกดทำได้แอบมั่นใจตัวเองเบาๆเลยจะเก็บมานั่งตั้งกองเอาไว้แล้วรอวันหนึ่งที่เจ้าของเขามาค่ะ
ค่ะ
โดยไม่กล้าแตะแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์โอ้โหผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว
อืม
ยังไม่มีอะไรมาถึงท้องพี่เกด
ค่ะ
อาจจะเป็นไปได้ว่าพี่เกดอาจจะเปิดเบียร์มาสักขวดหนึ่งก็คือหิวน้ำเราก็จะกินน้ำถ้ามันไม่มี
เออ ค่ะ
นั่นคือการที่เราเอาตัวรอดแบบความจำเป็นไม่ได้ฉกฉวยโอกาส
อืม ค่ะ
แต่ว่าจากภาพที่เห็นมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งความจำเป็นนะคะเวลาเราฉกฉวยเนี่ยก็คือมันไม่มีความจำเป็นหรือไม่มีความจำเป็นเราหยิบมาใช้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
แต่ถ้ามันจำเป็นเนี่ยเราจะกระมิดกระเมียนเราจะมีความเกรงอกเกรงใจเราจะมีความรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ของของเรา
ค่ะ อืม
และไม่กล้า
ค่ะ
ชาวบ้านหลายๆคนเนี่ยไม่มีอะไรกินก็คือนั่งอดนั่งทนนั่งรอโดยที่ไม่ได้ออกไปว่ายน้ำงัดบ้านใครหาของกินของเขาที่แบบบ้านนี้อาจจะมีของกินอยู่ตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ไม่ได้เป็นในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันสะท้อนว่า
อืม
ในยามเกิดเหตุฉุกเฉินไม่ว่าจะไฟไหม้น้ำท่วมหรืออุทกภัยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าเราเป็นคนที่ใช้ชีวิตยังไงมาก่อนที่จะเกิดเหตุ
ค่ะ อืม
ก็คือเป็นคนพร้อมที่จะเห็นแก่ตัวเอาเข้าตัวเห็นแก่ได้หรือเป็นคนที่รู้จักอดทนอดกลั้นยับยั้งแยกแยะและหาความจำเป็นของตัวเองได้เจอ
คือนักข่าวพี่เกดไปสัมภาษณ์เพราะเขาบอกว่าเขาเห็นเขาก็อดไม่ได้ที่จะสัมภาษณ์คุณ
อ่า
ลุงท่านหนึ่งกับกล่องโฟมที่เต็มไปด้วยเบียร์ที่ไปได้มาแบบ ไม่ใช่ของเขาว่างั้นเถอะ
อ่าฮะ
แกก็แบบยิ้มยิ้มแล้วแกก็จะพูดว่า เจ้าของหมายถึงเจ้าของบริษัท
อ่าฮะ
เนี่ยเขารวยแล้วก็แบ่งกันตรรกะนี้เป็นอย่างไร
สำหรับพี่เกด เขารวยแล้วต้องแบ่งกันอย่างนี้คนจนทั้งประเทศสำหรับพี่เกดนะก็แสดงว่าคุณมีสิทธิ์งอมืองอเท้าแล้วก็สามารถชี้หน้าบอกคนรวยทุกคนได้ว่าในเมื่อคุณมีแล้วทำไมคุณไม่แบ่ง
ค่ะ อ่ะ
โดยที่ไม่ได้มองว่าก่อนที่แต่ละคนจะร่ำรวยขึ้นมาเขาทำมาหากินเขาตรากตรำเขามีความเคร่งเครียดเขามีความอดทนหรือมีความพยายามในการสร้างฐานะยังไง
ค่ะ อืม
แต่ละคนนะมีต้นทุนไม่เท่ากันบางคนที่รวยอยู่แล้วเขาอาจจะใช้เงินในการทำงานก็เงินเอามาจ้างคนที่มีความสามารถส่วนเราไม่มีเงินเราใช้ความสามารถเป้ก็พูดไปคอแตกพี่เกดก็เดินสายทำงานไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะก็คือเราใช้ทักษะและความสามารถในการแลกค่าจ้างแต่นั่นนะมันคือพี่เกดมองแค่ว่าแต่ละคนนะความพยายามในการหารายได้มันไม่เท่ากันเราจึงรวยไม่เท่ากันและเรามีต้นทุนที่ไม่เท่ากันแต่ที่สิ่งที่เราทำได้เหมือนกันคือในเรื่องของความมีมโนธรรมแล้วก็มีทัศนคติที่
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่าเห็นแก่ได้อะค่ะเพราะว่าอันเนี้ยพี่เกดมองว่ามันเป็นคนจนหลายคนนะคะชอบพูดอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นฉันนะฉันก็คงจะบริจาคไปเท่านี้แล้วเพราะตัวเองไม่เคยมี
อืม ค่ะ
จะพูดยังไงก็ได้
อืม
ช่วยได้อย่างงู้นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสำหรับตัวพี่เกดนะพี่เกดว่าไม่มีสิทธิ์มาบอกว่าคนรวยควรจะช่วย
ค่ะ
เพราะไม่ว่าจะจนหรือจะรวยถ้าเมื่อไหร่ที่จะช่วยเขาจะช่วยด้วยความเต็มใจความรู้สึกยินดีที่จะช่วยแต่ไม่ใช่เพราะใครมาพูดหรือชี้หน้าบอกว่ารวยอยู่แล้วต้องช่วยคนอื่น
อืม
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ไอ้บางอารมณ์ที่เราเห็นว่าไปในร้านแล้วก็หยิบของกินของใช้อันนี้ดิฉันเข้าใจว่าคือเขาต้องกินต้องใช้
ค่ะ
ก็ในอนาคตถ้า หามาได้และจะเอาเงินไปคืน
อ่า
หรือมีเคสหนึ่งพี่เกดคือคนนั้นนะเอาหมวกกันน็อกมาที่ร้านแล้วก็บอกว่า
ค่ะ
ตึงหมวกกันน็อกนี้ไว้แต่ขออาหารไปสัก3 ห่อได้ไหมเจ้าของร้านบอกไม่ต้องเอาหมวกกันน็อกกลับไปเพราะว่าเดี๋ยวเปิดไปล้มหัวฟาดอะไรก็ว่าแต่ไอ้3ห่อเนี่ยให้อันนี้คือมันเป็นความจริงใจว่าเขาไม่ได้อยากจะขโมยนะแต่ว่าณตอนนี้ผมไม่มีอะไรผมมีแค่หมวกกันน็อกก็เอามาวางไว้ก่อนอันนี้มันน่ารักแต่ในขณะที่
โอ้ อืม ค่ะ
คือร้านสะดวกซื้อที่เราเห็นในข่าวมันมีหลายสาขาพี่เกด
อืม
แต่ละคนก็จะเป็นแนวว่าก็เขาพูดว่าเจ้าของแต่เราไม่รู้ว่าเจ้าของจริงหรือเปล่าหรือเป็นการพูดปากต่อปากหรือว่าปลอบประโลมตัวเองว่าเขาคงให้แหละของเขาก็คงเสียยังไงซะเราก็คงหยิบไปได้อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของสำนึกจริงๆที่จะต้องมาดูเพราะว่าเราก็เห็นบางคนคือพุ่งเข้าไปหยิบอะไรอ่ะหยิบไอ้ไมโครเวฟของเซเว่นที่มันแบบอันนี้กดเบอร์1เบอร์2 เบอร์ 3ซึ่งถามว่าคุณจะเอาไปทำไม
ค่ะ ค่ะ ต้อง อ่าๆๆ ค่ะ
มันไม่ใช่ของที่แล้วมันแพงมากนะพี่เกด
เพราะว่าถึงเอาไปนะพี่เกดก็มองว่าใน
40,000 50,000นะไมโครเวฟอันนั้นน่ะ
ใช่ เพราะในช่วงที่เราเขาเรียกว่าคือถ้าเป็นพี่เกดหยิบนะ
ค่ะ
จุดประสงค์ของพี่เกดคือเก็บไว้เวลาน้ำลดแล้วเอาไปขายเพราะณตอนน้ำเพราะตอนน้ำท่วมอ่ะเราใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เกดมองว่าเวลาคนเราจนตรอกใจจะเลือกสิ่งที่มันเคยชินที่สุด
ก็ อย่างนั้นแน่
หรือเวลาเกิดเหตุการณ์แบบอย่างเงี้ยค่ะคนเราอ่ะจะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองชินที่สุดคนบางคนมีน้ำจิตมีน้ำใจมีสามัญสำนึก
ฮะ ฮะ อืม
แต่คนบางคนเนี่ยก็คือฉวยโอกาส ก็คือมองหาอยู่แล้วแหละง่ายๆสบายๆแต่ได้มาเยอะๆ
อืม
เฮ้ยช่วงเนี้ยมันจับต้นชนปลายไม่ได้อยู่แล้วจับมือใครดมก็ไม่ได้คว้าไปเลยเนี่ยแหละค่ะมันจะเป็นสิ่งที่เผยให้เห็นด้านจริงของมนุษย์ซึ่งไม่ว่าสังคมไหนเนี่ยพี่เกดก็เชื่อว่ามันก็ยังมีอยู่อะเป้
อืม ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะเรามองเห็นข่าวพวกนี้พี่เกดเชื่อแหละว่าเราก็คงจะเกิดความสำหรับคนที่ไม่คิดจะทำก็จะเกิดความโกรธความไม่ชอบความเกลียด
อืม เพราะเหมือนว่า ผู้ประกอบการเขาเองก็ถูกกระทำคือเขาน้ำท่วมเขาเสียหายอยู่แล้วยังจะโดนซ้ำเติมด้วยการไปงัดไปเอาของมาจากคลังสินค้าร้านของเล่นที่เขาเปิดมาเขางงใจมากว่าไอ้ของเล่นมันไม่ใช่ของที่จะต้องเอามาอุปโภคบริโภค
อืม ค่ะ ใช
แต่เข้าใจเลยว่าคุณตั้งใจไปงัดเพื่อที่จะเอาไปขายต่อไปสร้างรายได้อันนี้คือเป็นการฉกฉวยโอกาส
่ ถูกต้องค่ะเพราะว่าความจำเป็นกับการฉกฉวยเนี่ยมันแยกกันได้ชัดอยู่แล้วเป้เราต้องมองว่าในสภาวะน้ำท่วมใครจะมานั่งแทะรถของเล่นเหล่านั้น
ค่ะ อืม
ไม่มี
ค่ะ
ดังนั้นละหรือใครจะเอาไมโครเวฟไปไฟฟ้าก็ใช้ไม่ได้ไฟก็ถูกตัดเพราะฉะนั้นการหยิบในของที่มันไม่ได้จำเป็นไปเนี่ยรู้เลยว่าอันนั้นน่ะคือสิ่งที่สะท้อนความเคยชินในการใช้ชีวิตของเขาว่าเขาเป็นคนที่พร้อมจะฉกฉวยทุกอย่างที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเอง
ค่ะ
ในขณะที่คำว่าความจำเป็นอ่ะพี่เกดว่าคนเราก็จะหา บะหมี่แค่3ห่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแค่3ห่อโจ๊กคัพแค่3ห่อ
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ตัวเราและคนในครอบครัวที่ขาดอาหารมานานขอน้ำ2ขวดอย่างเงี้ยค่ะได้กินเพื่อประทังอันนี้คือความจำเป็น
ค่ะ อืม
ถึงได้บอกว่ายังไงก็ยังส่งกำลังใจให้และสำหรับใครหลายๆคนนะคะที่ฉกฉวยไปในตอนนี้พี่เกดว่าเวลามันต้องถูก
ค่ะ
เอาคืนด้วยแรงกรรมอ่ะมันสาหัสกว่าร้อยเท่าพันเท่าจริงๆ
อืม ค่ะ
ก็แต่เขาก็คงไม่คิดอะค่ะเขาไม่คิดถึงอนาคตอยู่แล้วเพราะถ้าเขากลัวเวรกรรมหรือกลัวบาปกรรมเขาจะไม่ทำมันตั้งแต่เริ่มต้นแต่อันเนี้ยคือที่เป้ส่งมาให้พี่อะถ้าใครไม่เปิดผมเปิดเองคือมันเหมือนกับว่าโชว์ความเก๋า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เออ
ประมาณว่าผมรู้นะว่ามีคนคิดอย่างนี้อยู่คิดเหมือนกันใช่ไหมแต่ไม่กล้าทำกันสามัญสำนึกสูงนะสิ
อืม
เดี๋ยว เฮียโชว์ให้เองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเฮียเปิดให้เอง
อืม อ่า
แล้วมันก็เป็นการที่สะท้อนบอกว่าระดับการยับยั้งชั่งใจอ่ะ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่เกดว่าไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนแม้ว่าจะมีเหตุเพศภัยหรือไม่มี
ค่ะ
พวกเราทุกคนต้องฝึกกันเพราะมันเป็นสิ่งที่ทำไม่ให้เกิดการเบียดเบียนให้ใครต้องทุกข์ร้อนหรือเดือดร้อนใจอ่ะ
ค่ะ
รถเหล่านั้นจะถูกน้ำท่วมแล้วเสียหายความรู้สึกของคนที่เจ้าของร้านอ่ะจะรู้สึกแบบนึงแต่รถที่ถูกหยิบออกไปแล้วหายไปไหนไม่รู้มันจะเป็นความรู้สึกอีกแบบนึง
ค่ะ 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 อืม
ถ้าเสียหายโดยเหตุภัยธรรมชาติอ่ะเขาก็จะแบบมันก็ช่วยไม่ได้เข้าใจได้
ค่ะ เข้าใจได้ อันนี้เนี่ยมีแก๊งขโมยแบตแล้วณตอนนี้นะ
อ๋อ
สมมุติตรงเขาเรียกคอนเทนเนอร์รถไฟที่มีเบียร์อยู่เยอะๆอันนั้นน่ะ
ค่ะ
เขาก็จะมีรถไปจอดแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าตอนที่เห็นคนไปหยิบพวกลังเบียร์อะไรอย่างเนี้ยซึ่งก็งงมากว่าเบียร์7,000ลังพี่เกด
ค่ะ
คือขนกันไปหมดภายในพริบตาเดียวมันต้องมีทีมสั่งการซึ่งหนึ่งในคนที่เขายอมรับเพราะว่าตำรวจตามจับแต่ก็เป็นส่วนน้อยเขาก็บอกว่าอ่ะก็มีคนมีอิทธิพลน่ะ
ค่ะ
ส่งลูกน้องมา แสดงว่าเอ้าฉะนั้นคุณก็ต้องไปกำราบผู้มีอิทธิพลหรืออะไรก็ตามแต่หรือว่าแม้แต่บางคนก็อ้างว่านายตำรวจเห็นก็ไม่ว่าอะไร
คือพี่เกดฟังในมุมนี้นะถ้าพี่เกดเป็นคนที่กำลังไปขนเนี่ยการอ้างว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันง่ายดีเพราะมันก็จะทำให้คนรู้สึกแค่ว่าขี้เกียจมีปัญหากับผู้ใหญ่โดยที่เรายังไม่รู้หรอกว่า
เออ จริงไหม
มีผู้ใหญ่จริงหรือไม่จริง
เออ
ถ้ามันไม่จริงผู้ใหญ่ก็เสียหายไปเรียบร้อยแล้วแต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันก็จำเป็นจะต้องเข้าไปตรวจสอบเพราะฉะนั้นจะมีผู้ใหญ่สั่งหรือไม่มีผู้ใหญ่สั่งพี่เกดก็มองแค่ว่าสุดท้ายต้องทำหน้าที่ของตัวเรา
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าพี่เกดไม่ได้มองแค่ในเรื่องของภัยพิบัตินะเอาง่ายๆแถวบ้านพี่เกดพี่เกดเคยเห็นรถผักอะค่ะเป้
ค่ะ
เขาคว่ำมีคนเข้าไปช่วยเต็มเลยแต่เก็บเอาผักใส่กระเป๋าตัวเองแล้วหนีออกไป อันเนี้ยยังไม่ถึงขั้นน้ำท่วมด้วยนะคือฉกฉวยโอกาสมันจะมีคนแบบนี้จริงๆดังนั้นแล้วเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวพวกเราแต่ว่าถ้าสิ่งที่เราทำได้จับต้องได้อะค่ะเราก็
อืม ใช่ ค่ะ
คือตัวพี่เกดก็คงยังให้ความช่วยเหลือเนาะเพราะว่ายังไงเขาก็ชาวบ้านที่ต้องรับการเยียวยาเนี่ยก็หน่วยงานรัฐอาจจะทันใจบ้างไม่ทันใจบ้างเพราะต้องยื่นเอกสารมากมายเลยนะคะก็ต้องรีบให้การช่วยเหลือเราก็ช่วยเหลือไปในส่วนที่จะต้องปกป้องทรัพย์สินนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทำเท่าที่กำลังเราไหวยังไงก็ส่งกำลังใจให้อะไรที่เสียไปอะค่ะพี่เกดว่ามันมีเหตุปัจจัยให้เกิดการสูญเสียแล้วก็ขอส่งกำลังที่พี่เกดเนี่ยสร้างบารมีมาแล้วกันนะว่าขอให้ได้กลับคืนมาร้อยเท่าพันทวีแล้วก็
ค่ะ อืม
ของเสียไปแล้วก็อย่าให้ใจเนี่ยมันเสียเยินเยอะยาวนานแล้วก็ ขอให้พระสยามเนี่ยช่วยเหมือนเสกเสกเป่าเป่าหูให้เป็นคนที่แบบน่ารักขึ้นคิดได้ไม่คิดเบียดเบียนไม่คิดฉกฉวย
ค่ะ
เพราะถ้าวันนี้เราเป็นคนที่ง่ายต่อการฉกฉวยเป้พอเหตุการณ์นี้หมดไปอ่ะมันจะติดนิสัยว่าเฮ้ย
อืม ค่ะ ก็รอดตัว
ง่ายๆง่ายๆแบบคนจับไม่ได้น่าจะทำอย่างอื่นได้อีกมันจะเป็นการหล่อหลอมนิสัย
อืม ค่ะ
หรือวิธีการทำอาชีพของตัวเองในอนาคตก็เป็นได้ฉะนั้นสำหรับใครที่ยับยั้งชั่งใจได้และแยกแยะเรียกร้องหาแค่ความจำเป็นของตัวเองได้คุณจะมีทรงที่มีทักษะในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น
ค่ะ
หารายได้แบบไม่เบียดเบียนใครแต่ถ้าใครที่ยอมใจแพ้ใจตัวเอง
อืม
ไปหยิบไปฉกฉวยมาตรงนี้ก็รู้เอาไว้ว่าวันนี้เราคนหนึ่งพอในภาวะจนตรอกเราจะเป็นคนที่ไม่สนความถูกผิดดีชั่วบุญหรือบาปกรรมหรือสิ่งดีๆเราจะสนใจแค่ว่าเราจะรอดไปยังไงโดยไม่ได้สนใจที่สิ่งที่มันควบคู่กันไปด้วยคือจิตวิญญาณที่มันจะขับเคลื่อนชีวิตในภายภาคหน้าอีกไม่รู้เท่าไหร่ยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยก็แล้วกันเรื่องนี้ก็ขอให้จัดการ
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่เกดว่าควรจะต้องจัดการค่ะเพราะมันไม่ใช่ความจำเป็น
ค่ะ ถูกต้องในเรื่องของการลักขโมยอะไรอย่างเงี้ยก็ตำรวจเขาก็บอกว่าพอทราบเบาะแสแล้วนะคะซึ่งแน่นอนว่าทางฝั่งของคุณต๊อดปิติตัวแทนของบริษัทสิงห์นะคะก็บอกว่าเขาอะมีทีมชื่อสิงห์อาสา
นะคะ อ่า
คือ ทุกเหตุภัยพิบัติสิงห์อาสาจะช่วยแต่อันเนี้ย ในขณะที่เขากำลังช่วยพวกคุณแต่คนของพวกคุณก็ไม่น่ารักเข้าไปบุกในคลังสินค้าเอิกกระเริกอันนี้คือมันไม่ใช่แล้วคือคุณบุกไปหยิบของของเขามาเขาก็เลยบอกว่าอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ
อื ม ค่ะ ถูกต้อง
ก็ฝากเอาไว้ในเรื่องของยามที่มันจนตรอกหรืออะไรเนี่ยดิฉันคิดว่าอ่ะ คือคนก็ต้องหาทางรอดแต่บางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่คือคุณไปซ้ำเติมคนอื่นที่เขาก็เดือดร้อนเหมือนกับคุณโดยการขโมยหวังจะเอาไปขายต่อหรือว่าอุ้ยเล็งมานานแล้วอยากมีไมโครเวฟที่กดแค่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามมันดูไฮโซอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความซื่อสัตย์เราจะพูดยังไงก็ได้ว่าจำเป็นฉันไม่ได้ฉกฉวยเราจะพูดยังไงก็ได้แต่ใจเราอะรู้ดีอยู่แก่ใจว่าเรากำลังซื่อสัตย์ในสิ่งที่เราบอกเล่าหรือแถลงหรือชี้เหตุจำเป็นของตัวเราระดับไหนนะคะก็อย่างที่คุณต๊อดบอกพี่เกดก็สนับสนุนเนาะว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเราจะบอกว่าจำเป็นแต่ในเรื่องของกฎหมายก็ต้องดำเนินไปถ้าจำเป็นในตอนนั้นแล้วเขารู้ว่าเราเป็นคนหยิบเบียร์ไปหยิบของไป
อืม ค่ะ
ถ้าน้ำลดแล้วจะใช้เงินคืนเขาไหมแค่นั้นเองหยิบมากินแล้วเนาะ
อืม สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่เกดมากๆเลยจันหน้าเจอกันเวอร์ชั่นจากเพชรบูรณ์ใช่ไหมคะ
จันน่าอาจจะเข้ามาอีกนะคะ
ว้าวดีมาก
เพราะว่าเพิ่งกลับจากเมืองจีนไปเที่ยวเมืองจีนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเนาะ
โอ้โหน่าสนุกค่ะ